สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวหุ้นเจาะตลาดครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สดลึกแม่นยำและเห็นอนาคตเพื่อนักลงทุนรายย่อยพบกับผมธนชัยนนครครับเราไปติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนิวยอร์กเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนครับ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดตลาดในแดนลบนะครับโดยปรับลงไป แปดจุดแปดสาม จุดไปปิดตลาดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบสาม จุดขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เองนั้นก็ปิดตลาดปรับตัวลดลง สามจุดเก้าหก จุดนะครับมาที่ สองพันสองร้อยห้าสิบแปด จุดแล้วก็ NASDAQ นะครับปรับลดลงเช่นเดียวกันครับ สิบเก้าจุดหกเก้า จุด ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาดัชนีดาวโจนส์นั้นขยับขึ้นเพียง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ในส่วนของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ นะครับก็ปรับตัวลงอย่างละประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับการปรับตัวลงของดัชนีดาวโจนส์นั้นเป็นผลมาจากการที่นักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความตึงเครียดในทะเลจีนใต้นะครับหลังจากที่ประเทศจีนเองนั้นได้มีการยึดโดรนใต้น้ำนะครับของประเทศสหรัฐเมื่อช่วงของสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราไปติดตามความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดน้ำมันดิบกันต่อเลยครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสนะครับหรือ ดับเบิลยู ที ไอ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาปรากฏว่าปรับเพิ่มขึ้น หนึ่ง ดอลลาร์มาปิดตลาดที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลขณะที่ในส่วนของสัญญาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์มาปิดที่ ห้าสิบห้าจุดสองหนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลขณะที่สัญญาน้ำมันดิบในช่วงของเช้าวันนี้นะครับที่มีการซื้อขายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ ดับเบิลยู ที ไอ เองนั้นปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองจุดสามห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วก็ในส่วนของ Brent Spot นะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกหนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลการปรับตัวเพิ่มขึ้นของสัญญาน้ำมันดิบเป็นผลมาจากการที่ประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ทั้งในกลุ่ม โอเปก แล้วก็นอกกลุ่ม โอเปก นะครับสัญญาว่าจะทำตามข้อตกลงในเรื่องของการปรับลดเพดานการผลิตน้ำมันลงมานะครับ ไปติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเอเชียกันต่อเลยนะครับ ตลาดหุ้นเอเชียเปิดทำการในช่วงของเช้าวันนี้นิกเกอิของประเทศญี่ปุ่นเองนั้นอยู่ในแดนลบนะครับโดย ดัชนีน้ำบวกเอ็ดขอโทษนะครับดัชนีน้ำเปิดตลาดขึ้นมาก็ติดลบทันทีนะครับประมาณห้าสิบห้าจุดนะครับตอนนี้ก็ปรับลดลงมาเหลือที่ประมาณสี่สิบสามจุดห้างเซ็งของฮ่องกงแล้วก็เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของประเทศจีนเองนั้นก็ปรับลดลงเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของประเทศจีนเองนั้นก็นักลงทุนยังคงจับตาดูการประกาศตัวเลขนะครับเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญของทางการจีนนะครับในช่วงของวันนี้ด้วยนะครับสิงคโปร์แล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับเปิดตลาดในแดนลบนะครับมีเพียงอินโดนีเซียเท่านั้นเองนะครับที่เปิดตลาดในแดนบวกแต่ก็บวกไม่มากนะครับตอนนี้ก็บวกอยู่แค่ประมาณ สามถึงสี่ จุดเท่านั้น เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับและกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นไทยในช่วงของถอดรหัสหุ้น